พดด้วงว่ะ เป็นพดด้วงนะ เหรียญนะเหรียญอะไร ใหญ่นะ เหตุที่รู้เพราะว่าหน้าจอนี่จะแจ้งความลึกด้วยนะก็เลยดูเบื้องต้นได้ ว่าอยู่ใกล้ถึงหรือยัง เดี๋ยวข้อสนิมออกให้ดูนะ เหรียญโบราณ
Wow!
นี่ครับ นี่เป็นก้อนนะ นี่ตะกั่วขาวสนิมแดงอีกแล้ว โอ้อยู่เป็นนิคมอุตสาหกรรมเลยนะ ดูการ์ดหน้าจอ ยังดูลึกอยู่เลยนะเนี่ยเนี่ยแถวความลึก โอ้อะไรเนี่ยเป็นก้อนเลย ก้อนใหญ่มาก สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะครับพบกับผมเบลปีนัทอีกเช่นเคยนะ อี พี นี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะ มาล่าสมบัติที่แปลงนาของพ่อคำนะฮะนี่พ่อคำนี่ครับขึ้นพาไปดูนะซึ่งแปลงนาแปลงนี้ผมก็เคยมาถ่ายคลิปหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็เดินไม่ทั่วไม่หมดสักทีนะ ของที่เคยได้บริเวณนี้ก็จะเป็นพวกเต้าปูนนะฮะ พวกสตังรูเหรียญเก่านะวันนี้ก็มีโอกาสได้กลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้สมบัติหรือของมีค่าจากหมายหมายนี้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา จะหกโมงแล้วนะครับตอนนี้ก็อาจจะอยู่ถึงเย็นถึงค่ำเลยนะครับโอเคครับไปไปลุ้นกันเลย เดี๋ยวมาลุ้นจุดแรกของวันนี้กันนะครับ อีกนิดอีกนิด มาแล้วขึ้นมาแล้ว มาลุ้นกันนะครับประเดิมชิ้นแรกวันนี้นะจะเป็นอะไร พดด้วงว่ะ โอ้ พดด้วง ไม่ใช่อะ <laughs> เป็นกระสุนปืนนะครับ เป็นกระสุนปืนโบราณนะนี่ ครับก็ หมายดีครับเชื้อดีนะนี่ กระสุนปืนโบราณนะครับทีแรกเข้าใจว่าเป็นพดด้วงนะครับไม่ใช่นะ มาแล้วครับมาแล้วขึ้นมาแบบรวดเร็วนะ อยู่ไม่ลึกมาก อะไรเอ่ย โอ้โหตูดมนๆเหมือนพดด้วงเลย <laughs> เดี๋ยวขอเช็คนะมีรูป่ะ มันจะมีรูไหม เป็นกระสุนปืนนะ เป็นกระสุนปืนอีกแล้ว ไม่แน่ฮะจุดนี้อาจจะเป็น สนามรบเก่าก็ได้นะไม่แน่ มั่วไว้ก่อน <laughs>
Oh no!
มันอยู่หน้าดินเลยหน้าหน้าเลย อ้าว โอ้โห หน้าจริงๆ หูห่วงกระป๋องอะ ไอดีค่อนข้างสูงมากอะ มาแล้ว เหรียญนะเหรียญอะไร ใหญ่นะเดี๋ยว ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ดูแลเหรียญอะไรเดี๋ยวจะถูให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนะ นี่ เป็นเหรียญห้าบาทคุดนะครับ มันจะลึกอยู่นะ ลึกนิดนึง น่าจะมีสองจอเป็นอย่างต่ำนะ ว้าว อันนี้ เหตุที่รู้เพราะว่าหน้าจอนี่จะแจ้งความลึกด้วยนะก็เลยรู้เบื้องต้นได้ ว่าอยู่ใกล้ถึงหรือยัง อ่ะ ไปแล้วใกล้แล้ว จะเป็นอะไรมาลุ้นกันนะ เฮ้ย ติดขึ้นมาแล้ว อะไรไม่รู้เนี่ยเหรียญโบราณใช่ป่ะ โอ้โห ชัดเลยครับชัดเจน อืม เนี่ยเดี๋ยวข้อสนิมออกให้ดูนะ หายากนะหายากนะ นี่ ครับ นี่ฮะ เป็นแหวนรองน็อตนะฮะ <laughs> แหวนรองน็อต นี่เราก็นึกว่าเหรียญโบราณ แหวนรองน็อต นี่ครับ สตังค์รูยักษ์ <laughs> ลึกใช้ได้นี่ลึกใช้ได้ อ๋อไม่ลึกไม่ลึก พอเขี่ยฟ้าออกแล้วไม่ค่อยลึกนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อืม เหรียญห้าบาทครับ เหรียญห้าบาทปัจจุบัน นี่ เหรียญห้านะ ดำนิดนึงนะดำคือเหลือนะ <laughs> ลึกใช้ได้ลึกใช้ได้ อาจ <coughs> จะสองคืบนะฮะ โดยประมาณนะหน้าจอแจ้งว่าอย่างไร เดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้น่าจะเอาไฟฉายแล้วเริ่มมืดแล้วตอนนี้ ขึ้นมาแล้ว อ่ะ ถ้ากดตัว แต่ไม่มีรู โอ้ตะกรุดตะกรุด เช็คกันนะเช็คกันนี่ ตะกรุดนะแต่ไม่มีรูนะ เนี่ย เนื้อตะกั่วขาวสนิมแดงนะ ว้าว เห็นใช่ไหมกล้อง โอเคครับ นี่ก็เริ่มมืดแล้ว แต่ไปต้องใช้ไฟฉายแล้วนะ อยู่ใกล้ๆหลุมตะกรุดนะใกล้ๆกันเลย อีกนิดอีกนิด เดี๋ยวครับจะใช่ตะกรุดอีกไหมนะอยู่ใกล้ๆกัน เผื่อเป็นเพื่อนกันนะ นี่ฮะใช่เลย นี่ครับ อีกหนึ่งดอกนะฮะ ชัดเจนชัดเจน โอเคครับ ขุดทีนึงน่าจะเจอเลยฮะ น่าจะนะครับน่าจะ อีกนิดอีกนิด อ้าวหาย รถจอบกระแทกลงไปหรือเปล่าเมื่อกี้ เสมอ อืมเป็นชิ้นส่วนนะนี่อันนี้อันนี้เป็น ตะกรุดเหมือนกันตะกรุดเหมือนกัน ดอกเล็กนะนี่ ตะกั่วขาวสนิมแดงเหมือนเคยนะ กระจายตัวอยู่เนี่ย เชื้อดีครับเชื้อดี ตรงนี้ลึกนะตรงนี้ลึกนิดนึง อาจจะสองสองจอบนะสองจอบ โดยประมาณนะโดยประมาณ ยังไม่ถึงเนี่ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ้าว นี่ครับ นี่เป็นก้อนนะ นี่ตะกั่วขาวสีแดงอีกแล้วนะ
Wow!
โอ้อยู่เป็นนิคมอุตสาหกรรมเลยนะ อยู่เรียงแถวกันเลยนะเนี่ยลองใครไปดูรอยขุด มาเป็นเส้นเลย อยู่ลึกทีเดียวนะตรงนี้ ว้าว ยังโชคดีนะที่ว่าดินค่อนข้างยังขุดง่ายอยู่นะ อย่างหนึ่งพื้นที่แถวนี้เป็นดินทรายนะก็เลยดินค่อนข้างร่วนด้วย น่าจะอีกระดับหนึ่งโดยประมาณ ติดเวลติดเวล เดี๋ยวเราเน้น เน้นทางลึกลงไปก่อนนะ ดูระดับก่อน นี่ระดับพวกเขาแล้ว โอ้โหครับดูกราฟหน้าจอ ยังดูลึกอยู่เลยนะเนี่ยเนี่ยแถวความลึก โอ้โหยังลึกอยู่ลึกอยู่ ต้องเปิดขยายหน่อย ลองหน้าจอ นี่สะดุดแล้วอ่ะ นี่ชัดเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นอะไร เหรียญโบราณหรือเปล่า อือหือทะลวงรูตรงกลางแล้ว นี่เป็นแหวนรองน็อตนะ
Oh no!
นี่ แหวนรองน็อต มาลุ้นจุดนี้นะตอนนี้เริ่มค่ำแล้วได้ยินเสียงพระสวดแล้วอยู่ใกล้วัด ทำไมเหมือนอลูมิเนียมจังเลย อืม เจอเจอ
Wow!
โอ้อะไรเนี่ยเป็นก้อนเลย อืมตะกั่วขาวครับเป็นก้อนเลยนะ เนี่ย ก้อนใหญ่มากเนี่ย ตะกั่วน้ำนมนะหรือตะกั่วเถื่อน หมาเริ่มเห่าแล้วตอนนี้ กดชี้เป้าทีหนึ่งหมาเห่าทีหนึ่งแล้ว ยังไม่ถึงนะอีกนิด ขยายหลุมขยายหลุม อืมยังห่างอยู่นะเสียง แข่งหาสัญญาณนะฮะ สัญญาณอยู่ขอบๆนี่กลัวเป็นเหล็กอยู่นะเนี่ย
Oh no!
เป็นเหล็กจริงๆเลย ถ้าเป็นเหล็กสนิมนี่ชอบจับติด อ่าสัญญาณอยู่ขอบขอบจานนะ เป็นปกติฮะนักเดินเครื่องจะรู้นะว่า เออ ถ้าเป็นเหล็กสนิมเนี่ย ชอบจับติดอยู่ขอบจานนะฮะ ไม่ได้อยู่กลางจาน เช่นตัวอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่งัดเลย นี่จะเป็นอะไร เป็นเหล็กนะ เหล็กกลมนะนี่ เหล็กสนิม ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าเป็นของมีค่าเนี่ย จะจับติดอยู่กลางจานสบายมากนะ แต่เป็นเหล็กสนิมอย่างเงี้ยชอบติดอยู่ขอบขอบ เนี่ย นักเดินเครื่องจะรู้ดีนะครับผมโอเค แล้วก็มาสรุปผลงานนะครับในวันนี้นะนี่ผลงานของเรา นี่ครับ จะมีเหรียญบาทนะฮะเหรียญบาทปัจจุบันเหรียญห้าใหญ่เหรียญห้าคุดนะฮะ เหรียญห้าบาทแล้วก็พวกตะกั่วขาวนะนี่ลูกปืน นะครับ ก็เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ เดินไม่ทั่วอีกแล้วนะครับเวลามีน้อยนะก็เดินได้ ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะกลับมาซ้ำอีกนะฮะวันนี้ก็ผลงานก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอนะครับพอได้ล่าสมบัติพอได้ชื่นใจนะโอเคนะครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ที่มุมนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ